สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำแบบฝึกท้าทายในเรื่องการหารนะคะเราจะเติมคำตอบกันค่ะก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ด้วยค่ะพร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ ในหน้า 36 ข้อ 3 ครูมีคุกกี้ 20 ชิ้นมีนักเรียนมาช่วยทำกิจกรรม 7 คนนะคะดูจากในภาพมีคุกกี้อยู่ 20 ชิ้นแล้วก็มีนักเรียนมาช่วยทำกิจกรรม 7 คนนะคะ ข้อ 1 โจทย์ถามว่าถ้าครูแจกคุกกี้ให้นักเรียนคนละ 1 ชิ้นครูมีคุกกี้พอแจกหรือไม่ นะคะครูมีคุกกี้อยู่กี่ชิ้นคะ20 ชิ้นมีนักเรียนมาช่วยทำกิจกรรมกี่คนคะ7 คนถ้าแจกให้คนละ1ชิ้นนะคะ1ชิ้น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 ถามว่าครูมีคุกกี้พอแจกไหมคะแจก7คนคนละ1ชิ้นก็ต้องแจกทั้งหมดกี่ชิ้นคะ1 2 3 4 5 6 7ต้องแจกคุกกี้7ชิ้นแต่คุณครูมีอยู่กี่ชิ้นคะ20 ชิ้น มีคุกกี้พอแจกไหมคะ พอใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นข้อ1ก็ตอบว่า ครูมีคุกกี้พอแจก มาดูข้อ2นะคะถ้าครูแจกคุกกี้ให้นักเรียนคนละ2ชิ้นครูมีคุกกี้พอแจกหรือไม่ นะคะแจกให้ คนละ2ชิ้น1คนจะได้2ชิ้นนะคะ ครูมีคุกกี้อยู่กี่ชิ้นนะคะ20ชิ้นมีนักเรียนมาช่วยทำกิจกรรม7คน1คนได้2ชิ้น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 นะคะเพิ่มเท่าๆกันหลายๆครั้งต้องทำวิธี คูณเราก็จะนำ2ไปคูณ7นะคะ2คูณ1เป็น2 2คูณ2เป็น4 2คูณ3เป็น6 2คูณ4เป็น8 2คูณ5เป็น10 2คูณ6เป็น12 2คูณ7เป็น14เพราะฉะนั้นคุณครูจะต้องแจกคุกกี้14ชิ้นและคุณครูมีอยู่กี่ชิ้นคะ20ชิ้น มีคุกกี้พอแจกไหมคะพอนะคะหรือเราถ้าเราจะนับเพิ่มทีละ2ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ 2 1 คนได้2ใช่ไหมคะ2 4 6 8 10 12 14แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้น แจกไป14ชิ้นแต่ครูมีอยู่20ชิ้นพอไหมคะ พอนะคะข้อ2ก็จะตอบว่าครูมีคุกกี้พอแจก มาดูข้อ3นะคะถ้าครูแจกคุกกี้ให้นักเรียนคนละ3ชิ้นครูมีคุกกี้พอแจกหรือไม่ถ้า1คนจะได้3ชิ้นนะคะคนละ3ชิ้น ครูมีคุกกี้อยู่กี่ชิ้นคะ20ชิ้นมีนักเรียนกี่คนคะ7คน1คนได้3ชิ้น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 คนละ3ชิ้น7คนเป็นกี่ชิ้นคะต้องทำวิธี คูณนะคะก็คือนำ3คูณ7เป็นเท่าไหร่คะ3คูณ1เป็น3 3คูณ2เป็น6 3คูณ3เป็น9 3คูณ4เป็น12 3คูณ5เป็น15 3คูณ6เป็น18 3คูณ7เป็น21ต้องมีคุกกี้ทั้งหมด21ชิ้นแต่คุณครูมีอยู่กี่ชิ้นคะ20ชิ้นถ้าแจกคนละ3ชิ้นครูมีคุกกี้พอแจกหรือไม่คะ ไม่พอใช่ไหมคะข้อ3ก็ตอบว่า ครูมีคุกกี้ไม่พอแจก มาดูข้อ4นะคะถ้าครูแจกคุกกี้ให้นักเรียนคนละ4ชิ้นครูมีคุกกี้พอแจกหรือไม่แจก1คน1คนจะได้4ชิ้นนะคะ มีนักเรียนอยู่7คนแจกคนละ4 4 4 4 4 4 4นะคะ เพิ่มขึ้น เท่าๆกันหลายๆครั้งต้องทำวิธีคูณก็ต้องนำ4ไปคูณ7นะคะ4คูณ1เป็น4 4คูณ2เป็น8 4คูณ3เป็น12 4คูณ4เป็น16 4คูณ5เป็น20 4คูณ6เป็น24 4คูณ7เป็น28นะคะถ้าแจกคนละ4ชิ้น7คนต้องมีคุกกี้28ชิ้นนะคะ แต่ครูมีคุกกี้อยู่กี่ชิ้นคะ20ชิ้นพอไหมคะถ้าแจกคนละ4ชิ้น ไม่พอใช่ไหมคะข้อ4ก็จะตอบว่า ครูมีคุกกี้ไม่พอแจก มาดูข้อ 5 นะคะ ถ้านักเรียนต้องการคุกกี้คนละ 5 ชิ้น ครูต้องซื้อคุกกี้มาเพิ่มอีกกี่ชิ้น แสดงว่าที่มีอยู่พอไหมคะ ไม่พอนะคะ ถ้า 1 คน 5 ชิ้น แล้วมีนักเรียนอยู่ทั้งหมดกี่คนคะ 7 คนนะคะ คนละ 5 5 5 5 5 5 5 ได้คนละ 5 ชิ้น เพิ่มขึ้นเท่าๆกันหลายๆ ครั้งต้องทำวิธีคูณ ได้คนละ 5 ก็ต้องนำ 5 คูณ 7 นะคะ 5 คูณ 1 เป็น 5 5 คูณ 2 เป็น 10 5 คูณ 3 เป็น 15 5 คูณ 4 เป็น 20 5 คูณ 5 เป็น 25 5 คูณ 6 เป็น 30 5 คูณ 7 เป็น 35 นะคะ ถ้า 7 คนคนละ 5 ชิ้นต้องมีคุกกี้ทั้งหมด 35 ชิ้น แต่คุณครูมีอยู่แล้วกี่ชิ้นคะ 20 ชิ้นนะคะ โจทย์ถามว่าครูต้องซื้อคุกกี้มาเพิ่มอีกกี่ชิ้นคะ ก็ต้องนำจำนวนที่ต้องการก็คือ 35 ลบด้วยจำนวนที่มีอยู่แล้ว คุกกี้ที่มีอยู่แล้วนะคะ ก็คือลบด้วย 20 ค่ะ ทำการลบเลข 5 ลบ 0 เหลือ 5 3 ลบ 2 2 ไว้ในใจนับต่อไปถึง 3 ค่ะ 2 แล้ว 3 เหลืออีก 1 ค่ะ ได้ 15 ดังนั้นข้อ 5 ก็จะตอบว่า ครูต้องซื้อคุกกี้มาเพิ่มอีก 15 ชิ้น เป็นยังไงบ้างคะในเรื่องแบบฝึกท้าทายในเรื่องการหารไม่ยากใช่ไหมคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะอยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ